สวัสดีค่ะ มาตามสัญญานะคะจากเพจณชานางฟ้าออนไลน์ค่ะ ปิ๊ง นะคะ วันนี้มาตามสัญญาค่ะที่ได้เคยบอกไว้กับทุกๆคนนะคะว่าสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลานะคะ แล้วก็อยากที่จะเสกสรรชีวิตเนรมิตชีวิตใหม่ไปด้วยกันนะคะและฉันก็ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือพลังเนรมิตค่ะ หรือว่า Law of Attraction นะคะ ที่เกิดจากการดึงดูดโชคลาภความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จนะคะ วันนี้นะฉันก็อ่านบทที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ไว้ วันนี้ก็จะมาเล่านะคะ จุดสำคัญนะคะ ประเด็นสำคัญของบทที่หนึ่งนะคะ ให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามเพจณชานางฟ้าออนไลน์ค่ะ ปิ๊งนะคะ วันนี้ก็บทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งมีชื่อว่าพลังดึงดูดโชคลาภการงานความร่ำรวยความสุขความสำเร็จนะคะ ใครอยากมีครบทุกข้อบ้างคะ โชคลาภการงานความร่ำรวยความสุขความสำเร็จนะคะ ใครอยากมีครบทุกข้อ วันนี้ตั้งใจดูคลิปนี้แล้วก็ฟังไปด้วยกันเลยนะคะ โอเค เริ่มเลยนะคะ เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วฉันก็อ่านเรียบร้อยแล้วก็ไฮไลท์นะคะ ประเด็นสำคัญมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังนะคะ เคล็ดลับความร่ำรวยความสุขความสำเร็จนะคะ ทุกๆด้านเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องเกิดจากที่เราจะเป็นคนที่ดีเลิศนะคะ หรือว่าเราทำงานหนักหรือขยันหมั่นเพียรค่ะ แต่มันจะมีอะไรที่ง่ายกว่าแล้วก็เหนื่อยน้อยกว่านะคะ ที่สามารถนำไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็เคยสังเกตไหมคะ ในหนังสือบอกว่าคนที่มีโชคลาภอยู่เนืองๆ กลับเป็นคนกลุ่มที่จำนวนน้อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาอะค่ะผูกขาดกับโชคลาภความร่ำรวยความสำเร็จไว้แล้วนะคะ ก็คือเขาสามารถที่จะดึงดูดหรือเนรมิตนะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือโชคลาภเข้ามาสู่ตัวเขาค่ะ จะมีวิธีและกระบวนการในหนังสือเล่มนี้นะคะ เจ็ดขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวณชาจะบอกนะคะ ทีนี้มาดูเลยนะคะว่าคำตอบที่สำคัญค่ะ เขาบอกว่าพวกเขาดึงดูดทุกสิ่งที่ต้องการจากพลังภายในของตัวเขาเอง อ่านะคะ